สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ วันนี้จะพามารดน้ำกุหลาบนะคะ ก็อาทิตย์ละครั้งนะคะ เราจะรดกัน ช่วงนี้หน้าหนาวไม่ได้รดบ่อยนะคะ อาทิตย์ละครั้ง เพราะว่า <coughs> มันมีต้นไม้อย่างอื่นด้วย เราก็เลยต้องรดนะคะ ไอ้พวกที่เกิดเกิดอยู่เนี่ยไม่ใช่หญ้านะคะ ไอ้พวกเนี้ย เป็นดอกไม้นะคะ เนี่ยมันอีกสักเดือนสองเดือนมันก็ออกดอกค่ะ มันจะเป็นหัวนะคะ ออกดอกทุกปีพวกนี้ รดน้ำต้นไม้ ดูนี่คะเนี่ยตุ่มแดงๆมาเพียบเลยเห็นไหม เนี่ยค่ะ เนี่ย ตุ่มแดงๆเนี่ย อีกเดือนสองเดือนเนี่ย มีนานี่ก็พร้อมมากเลยนะคะ ช่วงต้นเดือนมีนานี่ก็แตกกันพึบพับแล้วนะคะ คิดเดบูหรือไข่อินเดบลูนะคะเนี่ย นี่ค่ะ แดงๆนี่แตกกันแน่นอนนะคะ ตุ่มแดงๆเนี่ย กักเก็บสารอาหาร ใส่ใส่ขี้วัวไปบ้างแล้วนะคะ ใส่ขี้วัวไปบ้างแล้ว รดน้ำต้นไม้ก็แนะนำให้รดช่วง เอ่อ เช้านะคะ เช้าหรือเย็นนะคะ เช้าหรือเย็น แต่วันนี้ออกมาสายหน่อย วันนี้น่าจะประมาณ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงได้ค่ะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็ช่วงนี้หน้าหนาวค่ะ แดดไม่ได้ร้อนแรงอะไร ไม่เป็นไร รดเวลานี้ได้ <coughs> เวลารดก็รดให้ชุ่มเลยนะคะ วันนี้รดน้ำกุหลาบ อันนี้ดอกมาการเร็ตค่ะ ทำไมน่ารักอย่างนี้ น่ารักมากและชอบมากนะคะ รดอย่างอื่นด้วยนะคะ เนี่ย รดไปให้ทั่วเลย เช้าหรือเย็นนะคะ ก็บางคนบอกเช้าไม่มีเวลา เอาฤกษ์สะดวกค่ะ ที่บ้านเอาฤกษ์สะดวกนะคะ ฤกษ์สะดวก ส่วนมากตอนเช้าไม่ค่อยได้รดหรอกค่ะ เพราะว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ตื่นสายก็มี หรือเวลาเราไปทำงานเนี่ย ตื่นหกโมงออกจากบ้านเจ็ดโมงก็ไม่ได้รดแล้วใช่ไหมคะ ส่วนมากจะรดตอนเย็นหรือกลางคืนค่ะ ที่บ้านนะคะ ที่บ้านนี้ฤกษ์สะดวกเลยค่ะ แต่กลางวันนะคะ กลางวันแดดร้อนๆ สมมุติว่าช่วงหน้าร้อนนะคะ เดือนเจ็ดเดือนแปดเนี่ย ช่วงหน้าร้อนนะคะ ไม่ใช่ช่วงนี้นะคะ เอ่อ สามสิบองศาหรือสี่สิบองศานี่ห้ามรดกลางวันเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันร้อนมากๆใช่ไหมคะ ดินมันก็จะร้อนใช่ไหมคะ หน้าดินมันจะร้อน มันจะเป็นไอขึ้นมาเลยล่ะค่ะ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่า อุ้ยมันร้อนนะ สงสารต้นไม้รีบรดไม่ได้นะคะ พอเรารดลงไปเนี่ย ช่วงหน้าร้อนนะคะ เรารดลงไปเนี่ย มันจะทำให้ลวกค่ะ ต้นไม้หรือรากไม้เนี่ย มันจะลวก มันจะร้อนนะคะ อันนี้ไม่แนะนำเลยนะคะ กลางวี่กลางวัน เที่ยงหรือบ่ายโมงบ่ายสองนี่ โอ้โห ตัวร้อนเลยนะคะ ห้ามรดต้นไม้เด็ดขาดนะคะ ถ้าจะรดก็หลังสี่โมงเย็นไปแล้วนะคะ ช่วงหน้าร้อนถึงจะรดได้ อันนี้คือแนะนำเลยนะคะ หลายคนอาจจะบอกว่า อู้เห็นมันร้อนแล้วรีบไปรดเพราะสงสารต้นไม้มันเหี่ยว ไอ้ที่มันเหี่ยวน่ะ มันเหี่ยวแดดค่ะ มันไม่ได้เหี่ยวน้ำนะคะ ไม่จำเป็นต้องรดทุกเช้าทุกเย็นด้วยค่ะ กุหลาบไม่ได้ชอบน้ำขนาดนั้นนะคะ หน้าร้อนเนี่ยจะรดก็นู่นน่ะแหละค่ะ บางทีก็หกโมงเย็นหรือไม่ก็ทุ่มหนึ่งสองทุ่มด้วยซ้ำ บางทีอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินปลาเสร็จถึงจะออกมารดด้วยซ้ำค่ะ อันนี้ช่วงหน้าร้อนนะคะ ช่วงหน้าร้อนนะ รด ไม่ได้รดเช้าเย็นนะคะ เช้านี่แทบไม่ได้รดเลยค่ะ ตอนเช้านะคะ อันนี้คือแนะนำนะคะ ช่วงนี้คือมันไม่ได้ร้อนแรงขนาดนั้น มันมีแดดก็แค่แดดอุ่นๆ ช่วงนี้มันแค่ เอ่อ เจ็ดองศา แปดองศานะคะเนี่ย นี่ก็มีแดดบ้างครึ้มบ้างนะคะ ตอนนี้รดได้ไม่เป็นไร มันไม่ลวก อาทิตย์ละครั้งค่ะ เพราะว่าต้นไม้อย่างอื่นเราก็มีใช่ไหมคะ มาการเร็ต อะไรพวกนี้ก็เป็นดอกไม้หมดนะคะเนี่ย เป็นต้นไม้ดอกไม้หมดเลยนะคะ จะออกมาให้ทุกปีนะคะ มันจะเป็นช่วงของมันทุกปี แต่มาการเร็ตเนี่ยเราซื้อมาลงนะคะ เนี่ยกุหลาบ ฝั่งนี้เป็นกุหลาบเลื้อยหมดเลยนะคะ กิ่งงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ กิ่งแดงนี่ใหม่นะคะ สีแดงๆนี่ใหม่ อันนี้เก่าค่ะ อันนี้เก่า กิ่งกระโดงใหญ่สวยงามเลยนะคะ กุหลาบเลื้อยหมดเลยนะคะ ฝั่งนี้ ตุ่มแดงๆนี่ก็พร้อมมาก <coughs> ก็เดือนหน้านะคะ เดือนหน้าจะใส่ปุ๋ย ใส่ขี้วัว แล้วใส่อาบุรากาสึนะคะ อาบุรากาสึก็คือกากน้ำมันอินทรีย์ค่ะ ปีหน้า เอ้ย เดือนหน้าไม่ใช่ปีหน้า <laughs> พูดสลับอยู่เลย เดือนหน้าเราจะเริ่มใส่นะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูค่ะว่ามีอะไรบ้างที่ใช้ในบ้านนะคะ เดือนหน้าเราจะใส่กันนะคะ ปีนี้รู้สึกไม่ค่อยหนาวมากนะคะ เนี่ยเห็นตุ่มแดงๆโผล่ขึ้นมานี่รู้เลย เนี่ยแต่ละตุ่มเนี่ย ไวมากนะคะ เนี่ย ไวมากเลยเนี่ย ตุ่มแดงๆเนี่ย มาทุกต้นเลยเนี่ย ปีนี้ถือว่าไวมากนะคะ อันนี้ก็เสียดายนะคะ พอหน้าหนาวแล้วก็เหลือแค่นี้ นางกวักนะคะเนี่ย <coughs> เดี๋ยวพาไปดูปุ๋ยแล้วก็ขี้วัวที่ซื้อไว้นะคะ ที่จะใช้นะคะ อ่ะ วางไว้ก่อนนะคะ วางไว้ก่อน ปุ๋ยแล้วก็ขี้วัวที่ซื้อไว้ค่ะ มาโซนนี้เลยค่ะ อันนี้เปลี่ยนดินให้ใหม่แล้วนะคะ กุหลาบหิน กุหลาบหิน เปลี่ยนดินให้ใหม่แล้ว <coughs> เนี่ย ขี้วัวนะคะ ที่เป็นรูปวัวนี่ก็ขี้วัว แล้วก็อันนี้เป็นดินนะคะ ดิน ดินไว้เวลาเราซื้อกุหลาบมาเราจะปลูกเราใช้เลย ได้เลย ดินนะคะ ดิน อันนี้เป็นกากน้ำมันนะคะ มันจะเขียนไว้ว่าอาบุรากาสึ ซื้อมาจากบีบาโฮมอันนี้ อ่ะ อาบุรากาสึนะคะ เขียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ อาบุรากาสึ ถุงนี้สิบโลนะคะ ไม่แพงนะคะ อันนี้จำราคาไม่ได้เซงกว่าหรือ แต่ไม่ถึงสองเซงนะคะ ห้าหกร้อยนั่นแหละค่ะเนี่ยอาบูรากาสึสิบโลสำหรับ ใบไม้ดอกไม้นะคะ เนี่ยผักพืชผักผลไม้ได้เลย ใช้ได้นะคะ ต้นหนึ่งใส่สัก สามสี่ กำมือนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้ของเรา มันไม่ใช่ปุ๋ยนะคะ คือเขาเรียกอะไร ไม่ใช่สารเคมี แต่มันมีประโยชน์มาก ทำให้ใบสวยดอกสวยค่ะ อันนี้แนะนำให้ใช้นะคะ เวลาปลูกกุหลาบใส่ทุกครั้งนะคะ เวลาที่เราปลูกกุหลาบใหม่ใส่ทุกครั้งเนี่ยค่ะ เนี่ยอาบูรากาสึนะคะ <coughs> เนี่ยมันจะเขียนไว้ว่า เนี่ยเราอ่านข้างหลัง อ่านไม่ได้ก็ให้แฟนอ่านให้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เนี่ย เวลาเราปลูกเราโรยเลยค่ะ สามสี่กำมือนะคะ เนี่ยอาบูรากาสึนะคะ สำคัญมาก เดือนหน้านี้จะเริ่มใส่แล้วค่ะ ใส่พร้อมกับปุ๋ยนะคะ อันนี้ อาบูรากาสึ ส่วนขี้วัวนี่สำคัญมากนะคะ ต้องใส่นะคะ ขี้วัวนี่ เวลาเราปลูกเราผสมกับดินนะคะ แล้วก็ใส่ แล้วก็ทุกปีต้องใส่นะคะ พรวน พรวนดิน เวลาเราพรวนดินเราต้องโรยขี้วัวลงไปนะคะ ขี้วัวที่ญี่ปุ่นน่ะใส่เยอะได้ไม่เป็นไร เพราะอันเนี้ยเขาหมักมาแล้ว แต่ถ้าขี้วัวจากคอก จากคอกบ้านเราสดๆร้อนๆเงี้ย แนะนำอย่าใส่เยอะนะคะ มันจะทำให้ดินร้อน ดินเค็ม แล้วทำให้กุหลาบของเราใบเหลือง ใบร่วงตายได้ <coughs> ส่วนอันนี้เป็นปุ๋ยนะคะ ปุ๋ย เนี่ย ใช้สูตร แปดแปดแปด ที่บ้านนะคะ หรือบางทีอาจจะใช้ สิบหก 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 ก็ได้ สิบหก สามตัวนะคะ ใบดอกรากมันจะเขียนไว้ค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้แพงนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้แบบปุ๋ยสำหรับกุหลาบเลยก็ได้ อันนี้ไม่ว่ากัน แต่ว่ามันราคามันจะสูงหน่อย นะคะ เนี่ยเราใช้เยอะเราก็เลยเอาถูกก็ได้นะคะ ดอกไม้ มันก็จะบอกว่าดอกไม้ผักพืชอะไรได้หมดนะคะ เนี่ยก็เป็นเม็ดประมาณนี้ โรยไปกับต้นไม้ของเราเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้านะคะ เดือนหน้ากลางเดือนจะใส่สองอย่างนี้พร้อมกันปุ๋ยกับไออาบูรากาสึนะคะ นะคะ ขี้วัวนี่ใส่ตลอดเลยค่ะ เวลาปลูก แล้วก็ ต้นไหนที่อยู่ต้นเก่าเนี่ยค่ะ ก็ขุดขุดหลุมนะคะ ขุดลงไปลึกหน่อยค่ะ ไม่ต้องใหญ่มากหรอกค่ะ เท่ากำมือของเราเนี่ย ขุดขึ้นมาแล้วก็เอาขี้วัวลงไปนะคะ เริ่มใส่หลายต้นแล้วนะคะ ขี้วัว ขี้วัวแล้วก็อันนี้ดินค่ะ มีไว้ตลอดเลยนะคะ เผื่อเราต้องใช้นี่แหละค่ะ ดินกับขี้วัวนะคะ อาบูรากาสึ อันนี้ก็แบบดินผสมไว้ ถังนี่ เดี๋ยวปีนี้จะปลูกนะคะ จะปลูกกุหลาบใส่ถังไว้ ก็ทั้งหมดถังใหญ่ๆมีสี่ถังนะคะในบ้าน จะปลูก ถังหนึ่งสองต้นค่ะ ปีนี้จะลงแบบนี้ เอาจะเอาสีเดียวกันไหม หรือว่าต่างสีกำลังคิดอยู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกที่ยังไม่แข็งแรงนะคะ ที่เหลืออยู่สองต้นเนี่ยแหละ กุหลาบเนี่ย นอกนั้นตายไปแล้วนะคะ ไอ้นั่นก็จะรอดไหม ไปไปรดน้ำกันต่อนะคะ โซนนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ มีปุ๋ยมีดินของเรา ไอ้ต้นนี้น่ารักนะคะ ดอกจะเป็นสีม่วงๆหน่อยน่ารัก เดี๋ยวเวลาดอกจะถ่ายให้ดู สวยค่ะ หลากหลายนะคะ หลากหลาย อืม อันนี้ลงใหม่ค่ะ สามกระถาง กุหลาบเลื้อย อันนั้นก็มาการเร็ตค่ะ อันนี้ดอกอะไรนะ เอ่อ ทองหยดหรือทองย้อยนี่แหละค่ะ สีม่วงๆอ่อนๆนะคะ ทองหยดหรือทองย้อย ไปรดน้ำกันต่อค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ เสร็จไปมุมนึงค่ะ ฝั่งนี้ก็ไม่เยอะนะคะ <coughs> อันนี้คุยเรื่องดินเรื่องปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยกับกับเอ่อขี้วัว ขี้วัวนี่ก็ใส่ไปบ้างแล้วนะคะ แถวนี้น่ะ ใส่ใส่แล้วก็พรวนดินไป ขี้วัวสำคัญมากนะคะ ต้องใส่ค่ะ เน้นเลยนะคะ วันนี้ก็หนาว มีลมนะคะ ลมแรง เวลาพูดอาจจะไม่ค่อยได้ยินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มันไม่มีไมค์ค่ะ ยังไม่ได้ไปซื้อไมค์มาเลย ลมแรง นะคะ แตกมาแดงๆนี่เห็นไหมคะเนี่ย นี่ ทำให้ใจชื้นขึ้นมาเลยนะคะ ต้นนี้ดกนะคะ ที่แตกๆที่เห็นอยู่เนี่ยบอกเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือติดดอกนะคะ แล้วก็พอมันแตกมา สัก สักระยะหนึ่งเราก็มาดูอีกทีหนึ่งว่าอันไหนมันเป็นกิ่งตาบอดเราค่อยเด็ดทิ้งนะคะ มันจะมีทั้งกิ่ง กิ่งแท้และกิ่งตาบอดนะคะ มาการเร็ตค่ะ มาการเร็ต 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 โซนนี้กำลังดีนะคะ กำลังดี กำลังดี ใบตั้งโอค่ะ ปลูกไว้กินนะคะ ใบตั้งโอใส่ ใส่กับข้าว ใส่อาหาร อันนี้เป็นหัวนะคะ เป็นหัว เป็นดอกสีขาวๆ เหมือนดอก เขาเรียกดอกระฆังนั่นแหละค่ะเนี่ย หอมนะคะ เราปลูกไว้ มันจะขึ้นเองค่ะ เราไม่ต้องไปซื้อบ่อยๆ ครั้งเดียว นี่แตกมาเยอะแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหม ปีนี้ถือว่าอุ่นนะคะเนี่ย ยอดแดงๆมาแล้ว ต้นนี้อยู่นานเก่าแก่เลยจำชื่อไม่ได้นะคะ ดอกใหญ่สีสวยแล้วก็หอมมาก นะ จำชื่อไม่ได้ ตังโอ กินตลอดเลยนะคะเนี่ย ซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ต้นนี้ ซื้อตั้งแต่ปีที่แล้ว มีไว้ต้นสองต้นค่ะ โซนนี้ดีงามนะคะ โซนนี้ ดีงามเลย ก็ปลูกดอกไม้ต้นไม้หลากหลายชนิดนะคะ แต่ส่วนมากจะแบบว่าเน้นแบบว่าช่วงหน้าหนาวจะมีอะไรมาขึ้นให้เราดูบ้างดูชมบ้างนะคะ หน้าหนาวหน้าร้อนจะได้ดูหลายๆอย่างได้นะคะ เนี่ยอย่างช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ดูนอกจากมาร์กาเร็ต เนี่ยพวกเป็นใบใบพวกเนี้ยเดี๋ยวก็จะดอกนะคะ น่าจะเดือนเดือนหน้าเดือนสามนี้ก็ดอก อืม โซนนี้ปีนี้ถือว่าแบบ ถ้าดอกดกแล้วจะภูมิใจมากนะคะโซนนี้ เพราะว่าต้นสามสี่ต้นนี้ถือว่าต้นแข็งแรงมากใหญ่มากทุกต้นนะคะ เนี่ยต้นแข็งแรงและใหญ่มาก เวลารดน้ำรดให้ชุ่มเลยนะคะ อันนี้ใส่ขี้วัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ย ข้างล่างเนี่ยใส่ขี้วัวไปหมดแล้วนะคะ ดู <laughs> น้ำ ไหลช้ามาก ใส่ขี้วัวไปหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ ใส่เรียบร้อยแล้ว ใส่แล้วก็พรวนดินนะคะ นี่ ต้นใหญ่งามค่ะ ปีนี้น่าจะเป็นอะไรที่ น่าจะดีมากค่ะ ปีนี้นะคะ บอกได้เลย โซนนี้นะคะ ก็โซนนี้ก็โอเคค่ะ เราดูเป็นโซนๆไปนะคะ ดูเป็นโซนๆไป โซนนี้ก็ลงใหม่เนี่ย ใหม่ นี่ต้นใหม่นะคะ เนี่ย น่าจะซื้อประมาณช่วงเดือนสิบหรือเปล่า ต้นนี้ ต้นนี้ปีที่แล้วค่ะ จำได้เลย ปีที่แล้ว เลสเอเดงนะคะ สีแดงๆเนี่ย ปีที่แล้ว แตกกิ่งกระโดงมาให้ดีงามเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ปีที่แล้วค่ะ แตกกิ่งกระโดงมาให้สามกิ่งใหญ่นะคะ อันนี้เป็นโรส โรสเอเดงสีชมพูนะคะ อันนี้นะคะ ส่วน สองต้นนี้ลงใหม่นะคะ ลงใหม่เป็นน่าจะเป็นสีชมพูค่ะต้นนี้ ชมพูแล้วก็แดงนะคะ อันนี้ลงใหม่นะคะ ลงใหม่นี่แดงเลสเอเดงอันนี้ก็แดงนะคะ เพื่อนๆอาจจะบอกว่าโอ้ทำไมปลูกถี่กันจังเนี่ย คืบกว่าๆเองนะคะ ที่ปลูกถี่เพราะว่าไอเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยแข็งแรงเลย อยู่มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ เนี่ย มีสองกิ่งสั้นๆเล็กๆเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ย เราเราคิดว่ามันไม่แข็งแรงอ่ะ มันไม่ไปไหนมาไหนอ่ะ ดูยอดมันเนี่ยค่ะ คิดว่าไม่แข็งแรงโอกาสตายมันมีแน่ ก็เลยปลูกถี่กันไป ถ้าปีนี้นะคะ ปีนี้เดือนแปดเดือนเก้านะ ไม่มีไม่มีกิ่งกระดงกระโดงออกมานะคะ จะขุดทิ้งเลยค่ะ แล้วก็แต่อันสองอันที่มาใหม่เนี่ย เราดูกิ่งมันแล้วมันกิ่งมันแข็งแรงนะคะ เนี่ย สวยงาม อันนี้คือเราเผื่อไว้นะคะ เผื่อไว้ก็เลยปลูก ติดกันหน่อยก็จะกลายเป็นแดงอยู่ข้างๆนะคะ ชมพูอยู่กลางๆนะคะ อันนี้เป็นดอกดารารัตน์ค่ะ โชว์นางหน่อย นางสวยนางหอมนะคะ นางสวยนางหอม โอ้ยตายมีสองแบบในกอเดียวเลยเนี่ยค่ะ นี่อีกแบบหนึ่งนะคะ ดอกจะไม่เหมือนกันเห็นไหม นี่ นางหอมนะคะ นางสวยมาก เคยไปขุดจากทุ่งนามานะคะ มาปลูกแบบเยอะเต็มมากเลยนะคะ ในทุ่งนามันจะดก ดกแล้วกอใหญ่มาก เราเห็นแล้วก็ไปขุดมาปลูกในบ้านเรา ปลูกเสร็จปุ๊บ อือหือ บอกได้เลยค่ะ กอใหญ่ใบหนานะคะ เกือบจะถึงเอวได้มั้ง ไม่มีดอกค่ะ สงสัยดินจะดีเกินไป สงสัยดินจะดีเกินไป สุดท้ายขุดทิ้งค่ะ ขุดทิ้งก็เหลือแค่นี้นะคะ ที่เหลือไว้เพราะอะไร เราเพราะว่าเราชอบนะคะ เราชอบเราอยากได้แต่เสียดายมันไม่เป็นดอกมีแต่ใบค่ะ เนี่ยเนี่ยกอหนึ่งเห็นไหมคะ มีอยู่ต้นเดียวเอง แต่เวลามันอยู่ข้างทางอยู่ในป่าทำไมมันดกไม่รู้ สงสัยมันไม่ชอบดินดีนะคะ อันนี้ลงใหม่นะคะ เรนี่บลู ตามหามานานละ เจอราคาไม่แพงมากแล้วก็ต้นสวย เนี่ยค่ะราคา นี่ถือว่าไม่แพงนะคะ จ่ายราคาข้างล่างนะคะ เวลาจ่ายข้างบนมันยังไม่ยังไม่เสียภาษี อันนี้ราคาจ่ายข้างล่างค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ถือว่าไม่แพงมากนะคะ เนี่ยต้นของปีที่แล้ว ถ้าต้นของปีที่แล้วเจอแบบนี้ให้ซื้อเลยค่ะ เพราะถ้าปีนี้นะคะ ปีนี้มันจะตัดสั้นอย่างนี้เลยค่ะ ปีนี้ อันนี้ของปีที่แล้ว ต้นกิ่งปีที่แล้วอ่ะ มันจะผลิตดอกให้เราปีนี้นะคะ ถ้าซื้อกุหลาบเลื้อยมันจะต่างกันนะคะ กุหลาบเลื้อยกับกุหลาบทรงพุ่มจะต่างกัน อันนี้อยู่มาปีสองพันยี่สิบค่ะ ตอนซื้อมาในรูปเป็นกุหลาบเลื้อยสีแดงดอกเล็ก แต่พอเรามาปลูกมันกลายเป็นสีขาวดอกเล็กแต่หอมนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ อันเนี้ยก็ไม่เป็นไรให้อภัย อย่างน้อยมันก็งามนะคะ ให้อภัยได้เนี่ยค่ะ อย่างน้อยมันก็งาม แต่อันเนี้ยไม่ภูมิใจเท่าไหร่ สีขาวดอกใหญ่นะคะ เนี่ย ปีที่แล้วอ่ะมีไม่ถึงห้าดอกด้วยซ้ำ แต่กิ่งอ่ะไม่ยอมตายนะคะ กิ่งนี่ยังเขียวอยู่เลย กิ่งสีเขียวเนี่ยดอกสีขาวนะคะ เนี่ย แตกตาดีดีแต่ไม่มีดอกนะ ปีนี้ถ้าไม่มีดอกบอกได้คำเดียวขุดทิ้งค่ะ ขุดทิ้งนะคะ เนี่ย ต้นใหญ่มากนะคะ เนี่ย ดูสิคะ ขึ้นมานี่เลย กิ่งดูกิ่งเลย ขึ้นมานี่ แตกตาดีมากนะคะ เนี่ย กิ่งแข็งแรง แต่ทำไมไม่มีดอก โซนนี้ก็ภูมิใจค่ะ เสร็จเรียบร้อย จะ จะไม่ลงกุหลาบเลื้อยแล้วนะคะ จะลงแค่แถวนี้ เพราะเวลามันมีใบมีดอกนะ โอ้โห แฟนบอกว่า บ้านจะเป็นป่าอยู่แล้ว มองไม่เห็นบ้านอยู่แล้วว่างั้น บอกโอเค เอาแค่น้อยๆพอ แต่เวลากุหลาบดอกเนี่ยโอ้ยเขาจะนั่งเฝ้าเนี่ยค่ะ เช้าก่อนไปทำงานก็ต้องดู เย็นหลังเลิกงานก็ต้องเดินดูกุหลาบทุกต้นถึงจะเข้าบ้านได้ เมื่อก่อนนี่แฟนจะไม่ค่อยออกนอกบ้านหรอกค่ะ ทุกวันนี้เหรอดูแลดีค่ะ ต้นหญ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยออกมาดูแล คนเราเปลี่ยนแปลงกันได้นะคะ พอเขาเห็นเราทำบ่อยๆเขาก็ เราไม่ได้บังคับเขานะคะ เขาเห็นเราทำเขาก็จะออกมา มาดูมาทำนู่นทำนี่ให้ คนเราต้องให้ทำด้วยใจค่ะถึงจะรัก ไม่ต้องไปบังคับนะคะ ไม่ได้บังคับเขา เขาเห็นเราทำนั่นนู่นนี่ขุดดินนั่นนู่นนี่เขาก็ออกมาช่วยค่ะ อันนี้มีอยู่สองต้น อันนี้ต้นนี้ใหญ่นะคะ สวยงาม สวยงาม ต้นเก่าๆนี้จำชื่อได้เกือบทุกต้นนะคะ แต่ว่าต้นใหม่ๆจำชื่อไม่ค่อยได้ ไอ้พวกนี้ก็ลดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นดอกไม้เหมือนกัน สีขาว อันนี้ปีนี้ขยายมานะคะเนี่ย ปีที่แล้วไม่มีนะคะ อันนี้ขยายมา ตอนแรกอะไปขุดมาจาก เอ่อ เราเวลาเราไปเดินเล่นนะคะ ขุดมาจากข้างทางค่ะ ไอเนี้ย ดอกสีขาวน่ารักมาก ต้นประมาณเท่าไม้จิ้มฟันเนี่ยนะ ไปขุดมา เอาไอ้ที่ ไอ้ขุดอันเล็กๆนะคะ เวลาเราไปเดินเล่นใส่กระเป๋าขุดมา มาเสียบที่บ้าน เสียบแล้ว สามสี่ เดือนผ่านไป โอ้ มันต้นใหญ่ ต้นเท่านิ้วมือเนี่ย แต่อันนี้มันต้นเหมือน เหมือนต้นกระเทียมมากนะคะ ใบมันก็อวบน้ำ ต้นมันก็อวบน้ำ เหมือนกับ เหมือนต้นกระเทียมเลยค่ะ เอามาปลูก อ้าว อยู่ดีๆมันกอใหญ่แล้วดอกมันสวยสีขาวอยู่ทนนานนะคะ ทีนี้ไปเดินเล่นเจอที่ไหนก็ขุดมามันก็เลยเยอะ พอมันปลูกบ้านเราแล้วมันกอใหญ่เราก็ขยาย ขยายมาสองปี สองปีแรกจะขยายอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งกุหลาบเลื้อย มาปีที่แล้วเนี่ยขยายมาที่นี่ เข้าปีที่สามเนี่ยค่ะ ที่มีต้นไอ้นี่นะคะ เราไม่ต้องซื้อด้วย แล้วมันก็ขึ้นเองด้วย ก็เลย เออ ก็ดีอย่างหนึ่ง เราไม่ต้องซื้อ แล้วมันก็ขึ้นเอง เนี่ย แล้วมันก็ไม่ตาย เนี่ย เดือน เดี๋ยวมันก็ดอกแล้วล่ะ เดือนมีนาเนี่ย เนี่ย ไม่ต้องไปฟูมฟัก ไม่ต้องไปดูแล มันทิ้งๆขว้างๆอะไร มันก็ขึ้น มันก็เป็นดอกนะคะ ดินพวกนี้ก็เดี๋ยวจะพรวนดินนะคะ พรวนดินเสร็จแล้วก็จะเอาปุ๋ยโรย เอาขี้วัวลงนะคะ ก่อนที่เราจะปลูก มีนานี้ก็จะเริ่มไปดูกุหลาบอีกแล้วนะคะ เนี่ย จะปลูกตั้งแต่ตรงนี้ละค่ะ ปลูกตั้งแต่ตรงนี้เป็นกุหลาบทรงพุ่มนะคะ แถวนี้จะเป็นทรงพุ่มหมดเลย ทรงพุ่มหมดเลยนะคะ แถวนี้ เสร็จแล้วค่ะ รดน้ำต้นไม้ก็ประมาณนี้ มีทั้งใหม่ทั้งเก่านะคะ เก่าก็จะจำชื่อได้หมด แต่ใหม่นี่จำไม่ค่อยได้นะคะ ต้นเนี้ยชอบมากตามหานะคะ เพลย์บอยค่ะ เพลย์บอย แบบว่ามันเปลี่ยนสีได้นะคะ เนี่ย สีส้มอมแดง คือมันเวลามันบานแล้วมันจะค่อยๆเปลี่ยนสีนะคะ เพลย์บอยค่ะ เพิ่งซื้อมานะเนี่ย ยังซื้อมา ยังไม่ได้ดอกเลยนะคะ ยังไม่เห็นดอกตัวจริงเลย <laughs> เนี่ย จะรอดหรือจะไปไม่รู้ เขียนไว้เดือนอะไรเนี่ย เดือนเก้าเหรอ เนี่ย เพย์บอยนะคะ ชอบ เห็นในทีวีเขาต้นใหญ่และสีสวย ถูกใจมาก ดอกไม่ใหญ่นะคะ ดอกเล็ก ป้ายแบบนี้มีทุกต้นนะคะ แต่ว่าลมพัดแล้วมันหายก็เลยต้องเขียนแบบนี้ไว้ ซื้อที่ไดโซเนี่ยค่ะ ที่ไดโซเลยแฮกเย็นนี่แหละค่ะ เขียนไว้ทุกป้ายนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ลงใหม่ค่ะ อ่า ลงใหม่ ถือว่ากิ่งงามนะคะเนี่ยค่ะ กิ่งงาม กิ่งงาม ได้มาสี่กิ่งใหญ่ๆยาวๆเลยค่ะ แล้วเราก็จับมัดแบบนี้ อ่า ข้างบ้านเขาสร้างบ้านไม่เสร็จมันก็อาจจะรำคาญหน่อยนะคะ เสียงดัง เสร็จแล้วค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ รดน้ำต้นไม้ รดน้ำกุหลาบ ค่ะ ประมาณนี้ ดูสิคะ อันนี้ก็ขโมยมานะคะเนี่ย <laughs> ไปขโมยมากิ่งนึงแล้วมาปักมาเสียบไว้ ไอ้บ้านหางจระเข้นี่ ก็ใหญ่เหลือเกินค่ะ ใหญ่เหลือเกิน นอกบ้านก็ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ชมบ้านกัน ชมรอบๆเลย นี่ค่ะ ประมาณนี้แล้วค่ะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ รดน้ำต้นไม้ แนะนำเลยนะคะ เอาฤกษ์สะดวกค่ะ เช้าก็ได้ เย็นก็ได้ หรือกลางคืนก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร แต่กลางวันแดดร้อนๆ อย่ารดนะคะ มันจะลวก แค่นั้นเองค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชม ฝากติดตามกุหลาบบ้านกุลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ